สวัสดีครับ ผม Light Striker ก็กลับมาในเกม Feed and Grow Fish อีกครั้ง อ่า ก็กลับมาในปลาตัวแรก อ่า ก็คราวที่แล้วเล่นเงินเหลือไว้เยอะ โอเค ก็ปลาตัวแรกชื่อว่า B-Boss ถ้าอ่านไม่ผิดนะ หรือ B-Boss ผมก็ไม่แน่ใจ เจ้าปลาเขียวเราสามารถเก็บเงินไปได้เยอะมาก โอ้ ก็แหลมเป็ด อ่า ก็เป็นปลาเขียวอ้วนๆ น่ารักน่ารักสำหรับเล่นตอนแรก เพราะว่ามันฟรีนั่นเอง กระดกลิ้นด้วยฟรี เพราะถ้าฟรีเฉยๆมันจะเป็นค่าธรรมเนียม ตึง ไม่ใช่ <laughs> สอนภาษาอังกฤษวันละนิดวันละหน่อย อ่า ก็มาปลาตัวต่อไป raptor ชื่อใหม่ไดโนเสาร์ ปลาฟ้าๆที่เราไปกัดมันตัวเล็กๆ เสียตังค์ด้วยนะเนี่ย เดี๋ยว ต่างกันไงเนี่ย ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่เลย แถมเสียตังค์อีกต่างหาก คุ้มไหมเนี่ย เจ้า raptor มันอาจจะดุร้ายแบบเหมือน raptor ไดโนเสาร์แบบพันจิ๋วก็ได้ raptor ของบนบกไดโนเสาร์นี่มันดุจริง อ่ะ มาปลาตัวต่อไปดีกว่า ชื่ออะไรวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยว เอ่อ เท เทโอทาก้า เหรอ ชื่ออย่างกับปลาคนป่า <laughs> คือแบบ อ่าน อ่านไม่ถูกจริงๆ เป็นปลาที่มีนอ อาจจะเอาสามารถขวิดได้ ไม่ใช่ถุย นี่มันแรด บ้า อ่ะ ปลาตัวต่อไป นิลิน มี skill อะไรด้วยไม่รู้ อ่า เมื่อกัดแล้วก็จะเหมือนทำ damage ได้เพิ่มขึ้น โดยประมาณนั้นนะ ถ้าเกิดเป้าหมายมันเลือดออกอ่ะ อืม ก็เหมือนปลาเลยเนี่ย นิลิน เหมือนปลาทู ปลาทูน่าเหรอ สงสัยตาสีฟ้าด้วย ถ้าจับไปทำอาหารนี่น่าจะอร่อยนะเนี่ย <laughs> ช่างมันเถอะ <laughs> อ่า ตัวนี้ นี่ปลาไหลมอลเล่นี่หว่า ไอเราไปดูแต่ข้างบน ตอนแรกไม่ทันดูนี่ไง ไอตัวโจทย์เรา ปลาไหลมอลเล่อะไรอะ ทรูเอล เหรอ อ่านไม่ค่อยจะถูก <laughs> มีความสามารถอะไรดูสิ โอ้ ปลาไหลมอลเล่ จะหายตัวได้ ถ้าไม่ขยับ มันก็ต้องอยู่แบบภายใต้การปกคลุมอะไรสักอย่าง เดี๋ยวนะ <laughs> น่าจะศึกษามาให้ดีก่อนนะเนี่ย อ่ะ ก็เอาเป็นว่าเจ้าปลาไหลมอลเล่เหมือนมันจะแบบ <coughs> เป็นปลาที่ดักดักซุ่มโจมตีได้ ปกติไม่เคยเห็นมันดักซุ่มเลย มีแต่มาไล่กัดเรา กัดแล้วชิ่งด้วย เร็วมาก อ่า นี่ปลา ปลาจระเข้ <laughs> สงสัยเป็นญาติเผ่าพันธุ์กับจระเข้ ก็ปากมันเหมือนจระเข้นะ ไหนดูซิ สแนป อ๋อ กัดแล้วกัดนานขึ้นเหรอ อืมอ้าปากได้กว้าง อ้าปากกัดแล้วกว้างมั้ง ผมก็ไม่แน่ใจ อ๋อ ก็เวลาง้างปากแล้วก็เหมือน damage จะแรงขึ้น คือมันอ้านานๆแล้วก็ง่ำแล้วมัน damage แรงขึ้น สมกับปากจระเข้จริงๆชื่อ ชื่ออะไรเนี่ย อ่านไม่ออก อะไรอะคิ้วเหรอ ช่างมันเถอะ อันนี้ นี่นี่ไง ตัวแสบมากัดเรา แต่เราก็รอด โอ้ย โอ้โห มันสามารถกลืนปลาที่ใหญ่กว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ปลาที่ประมาณใหญ่กว่าตัวมัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าปลาที่ใหญ่กว่าปกติอ่ะ มันสามารถกลืนไปได้เลย ก็ปากมันกว้างอ่ะ เออ มันก็เลยกลืนได้ ชื่อว่าอะไรเนี่ย Death เหรอ Dive ไม่รู้ อ่านไม่ถูก <laughs> ไม่รู้ นี่มันปลาอะไรเนี่ย เฮ้ย ดูตัวต่อไปดีกว่า ตัวนี้ก็อ่านไม่เป็น นี่ อันนี้อ่านได้ Tiger Shark อืม โอ้ย ขออภัย ก็ Shark ปลาฉลาม Tiger Shark เสือฉลาม ทุย ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่เสือฉลาม ฉลามเสือ เออ ดูมันดุกดิกดุกดิก ปรับปรุงอีกหน่อยนี่ ให้มันกลายเป็นปลาโลมา dolphin นี่น่ารักเลย ไม่ใช่ น่ารักยังไงเนี่ย ฟันแหลมขนาดนี้ อ่า นี่ก็เป็นปลาที่แบบตัวใหญ่มาก ปลาฉลาม ว่าไซส์ใหญ่แล้ว ตัวต่อไปตัวสุดท้ายก็ชื่ออ่านไม่ออก อ่ะ ก็มาดูปลาฉลาม แต่ปลาฉลามไม่มีความสามารถเลยแฮะ ปกติมันน่าจะมีความสามารถหน่อยไม่ใช่ช่างมันเถอะ นี่ไอปลาไอปลา โจทย์ อันนี้โจทย์จริง มัน มันแอบง่ำเราทีเดียวไปสวรรค์เลย แล้วมันก็โดนเพื่อนเราลุมกัด <laughs> รอบนี้แหละ เราจะมาเล่นปลาตัวนี้ชื่อว่าโบรวูเล็ก ใช่ไหม อ่านถูกไหมเนี่ย โบรวูเล็ก หรือโบร โบรเล็ก ช่างมันเถอะ เป็นปลาเหมือนยุคเผ่าพันธุ์แบบ เหมือนปลาวัตถุโบราณ <laughs> ซึ่งเหมือนกับผม ไม่ใช่ ผมไม่ใช่วัตถุโบราณ ป้า อ่ะ เราก็จะมาเล่นปลาขนาดใหญ่กัน นี่กดซื้อเลย เป็นปลา if you ready นี่ โอ้โห แล้วมันเกิดอะไรตามซอกแบบเล็กแค่นี้เนี่ย โอ้โห ตัวมันใหญ่ บังคับยาก เฮ้ย โอ้โห เริ่มมาก็เจอเลย ง่ำ โอ้โห กัดทีสิบแปด เฮ้ย โอ้โห กัดทีสองทีตาย โอ้โห โอ้ย แต่ของมันยังง้างกัดได้ทีนึงนี่ นานนาน งำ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  มันพลังจริงไง ไอจะสู้เหรอ ข้องใจ ข้องใจอืม เดี๋ยวกัดว่าวได้ไงเอาเอาเอาใช้ท่าปาโลมาโต้คลื่น โต้คลื่นเหรออุ้ย กลายเป็นอาหารเลย งำ ปลาแซลมอนเงียบ อืมอร่อย ไปมีชิ้นหนึ่ง โอ้โหรู้สึกว่าเป็นเหมือนเจ้าเจ้าป่าเฮ้ยไม่ใช่เจ้าเจ้ามหาสมุทรอะไรเอ้ยนี่ปลาเผ่าพันธุ์เรานี่หว่า เฮ้ยโอ้โหมันแข็งอุ้ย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 มันกัดเทียบ ตัวใหญ่ เดี๋ยวนะเฮ้ย ทำไมเดี๋ยวเดี๋ยวไอฉากนี้มันคุ้นๆโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจาวูโอ้ยไอตัวนั้นก็โดนกัดอย่างนี้เออเฮ้ยอย่าอย่าอย่ามากัดนะข้างนี้ ไปโอ้โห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 โอ้ยโอ้ เดี๋ยวเพิ่งซื้อมาเล่นเฮ้ยปล่อยไปเดี๋ยวอุ้ยโดนลุมกัดพุง ตาช่วยด้วย ไป มันดิ้นดิ้นไม่หลุดอ่ะ เอ้า อะไร เพิ่งซื้อมาเล่น ตายแล้ว เดจาวู คลิปที่แล้วมันก็ตายอย่างนี้แต่รอบนี้เราเป็นคนเล่น อุ้ยโอ้โหมันปลาอะไรเนี่ยตัวเบลอเลย ฉลามอ้วนแล้วกัน Fat Shark เรียกง่ายดีโอ้โหเพิ่งซื้อมาเล่นใหม่ ยังมีตังค์อยู่ อะไรเนี่ย โอ้โห เฮ้ยมาอีกแล้วอย่าพึ่งโอ้ยเดี๋ยว ไม่เอาอย่าทำที่โอ้โห โอ้ย เฮ้ยมันไม่เยอะมาก มันยังไม่เยอะมาก อุ้ยอย่าดูกัดดิ กัด อย่าลุมได้ไหมโอ้โหขอโทษได้ไหมเดี๋ยวโอ้โห โอ้ยเล่นปีโกเล่นมีโกเล่นมีโกโอ้โหเล่นปีดาน ตายไป จุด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  เอาที่ สบายใจแล้วกันความสามัคคีคือพลัง แต่นี่รู้สึกโดนลุมหมาหมู่ ตอนเราเล่นเป็นเจ้าปลาบีบอสนี่ อ่ะบีบอสนี่ก็รู้สึกว่าสามัคคีคือพลังแต่ตอนนี้รู้สึกว่า พลังหมาหมู่ชนะได้ทุกสิ่ง <laughs> เขาอยู่คนละพวกไงตอนนี้โอ้ย เพิ่งจะได้เล่น แค่สองรอบ ตาย เออ ตัดคลิปเลยดีไหมเนี่ย รู้สึกเสียใจ เพิ่งเพิ่งได้เป็นเจ้ามหาสมุทร ไม่เป็นเจ้ามหาสมุทรตรงไหน ปุ๊บเดียวโดน กลุ่มปลาเขียวรุมกินตาย อื้อเศร้า ตัดคลิปเลยแล้วกัน ก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปสั้นๆ สวัสดีครับ Have a nice day.
Oh, please don't let me die, ready for your touch. No, don't give up on life, listen, let's